ผมจะมาสาธิตการใส่บันไดจักรยานครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งด้านซ้ายครับ เกลียวซ้ายหมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนเข้าซ้ายด้านซ้ายครับ เข้า จำง่ายๆครับ เข้าซ้าย ถ้าหมุนออกก็ออกขวานะครับ เนี่ยถ้าหมุนออก นี่ถ้าออกก็ออกฝั่งขวานะครับ ถ้าหมุนเข้าก็เข้าซ้ายครับ ด้านซ้าย เอาล็อกได้ครับทีนี้ ตอนนี้มาอยู่ฝั่งด้านขวาครับ ฝั่งด้านขวาก็เข้าขวาครับ ปกติ เข้าขวา ถ้าออกก็ออกซ้ายนะครับนี่ ออกซ้าย ออกซ้ายครับ แล้วเข้าขวา ด้านขวาเข้าขวาปกติครับ ไปเรื่อยๆครับ ล็อกครับล็อกล็อก